ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมพิธีเฮ็ดบุญอายุวัฒนมงคล 81 ปี พระราชวัชรธรรมโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9รักษาการเจ้าอาวาสวัดสวนธรรมปิติณ วัดสวนธรรมปิติตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์พระพรหมเสนาบดีที่ปรึกษามหาเถรสมาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายธนพัฒน์ นาละนองรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเฮ็ดบุญอายุวัฒนมงคล 81 ปี พระราชวัชรธรรมโสพลศิลาสิริจันโทที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9ฝ่ายธรรมยุตรักษาการเจ้าอาวาสวัดสวนธรรมปิติโดยมีพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รองแม่ทัพภาคที่ 2ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีเฮ็ดบุญอายุวัฒนมงคล 81 ปีในเทื่อนี้